ขับรถเที่ยวสวนผึ้งยามหน้าฝนฉ่ำ อีกบรรยากาศที่น่าเที่ยวไม่น้อยกับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในบ้านคา ชมฟาร์มแกะนอนแช่น้ำพุร้อนโป่งกระทิง ดูทิวทัศน์เทือกเขาตะนาวศรีที่วัดป่าพระธาตุเขาน้อย
และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย
พร้อมรีวิวที่พักสำหรับทริปนี้ Privatehome บ้านพักสไตล์ยุโรปที่เน้นความเป็นส่วนตัว พบกันได้ใน focusthailand สัปดาห์นี้ค่ะ
T I V C T engine, power shift, E S P, activate sync.
Sink.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus หนึ่งจุดหก ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเที่ยวกันให้ทั่วเมืองไทย พร้อมรีวิวที่พักแบบเจาะลึก สัปดาห์นี้ทางรายการพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองโอ่งราชบุรีกันค่ะ ในอำเภอเล็กๆ ตามเส้นทางโป่งกระทิงบ้านคาสวนผึ้ง ซึ่งถนนเส้นนี้ขับรถเที่ยวได้อย่างเพลิดเพลินและก็สนุกจริงๆนะคะ
ความรักให้กัน ฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ
จุดแรกที่เราพาคุณผู้ชมไปแวะกันนั้นเป็นการอาบน้ำแร่เพื่อสุขภาพ นั่นก็คือน้ำพุร้อนโป่งกระทิง ซึ่งเป็นบ่อน้ำพุร้อนกลางธรรมชาติ จากนั้นขับรถเรื่อยมา เราก็จะสังเกตป้ายเชิญชวนชมฟาร์มแกะและฟาร์มกระต่ายตลอดทาง ก็อดไม่ได้ที่จะแวะกันสักนิดที่นี่ค่ะ บ้านรมย์ลักษ์ จุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอำเภอบ้านคา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะภายในฟาร์มสีฟ้าสดใสเขามีแกะอยู่หลายสิบตัวให้เราได้ชม แล้วก็ให้อาหารกันอย่างใกล้ชิด
ในบางวันก็ที่แค่มี เธออยู่ฉันก็สุขใจ แค่ได้เห็นเธอมาเติมความสดใส
แถมยังมีกระต่ายหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย ส่วนจะมีความเป็นมาอย่างไรนั้น ไปฟังจากเจ้าของฟาร์มกันค่ะ
เพียงได้มองเธอ ก็ฉันมีความสุข
ก็คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ เพอเอิญเราก็ชอบเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดน่ะแต่มีเราก็เพาะแกะเราก็เนี่ยเลี้ยงพอแกะเรามีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมาทางรีสอร์ททางอำเภอสวนผึ้งก็สั่งจากเรา ไปหลายที่แต่เรามาคิดแล้วว่าเราก็มีที่อยู่ที่อำเภอบ้านคาทำไมเราไม่คิดที่จะทำของเราเองมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยมันความเป็นมาก็คือเราก็เลยเริ่มเริ่มทำมาเรื่อยๆจนเป็นบ้านรมย์ลักษ์เนี่ยเป็นแห่งแรกในอำเภอบ้านคา เส้นทางหลักก็คือหนึ่งมาที่พุน้ำร้อนโป่งกระทิงจะต้องผ่านบ้านรมย์ลักษ์ค่ะเราเปิดเข้าชมทุกวันค่ะค่าใช้จ่ายก็คือ ท่านละสี่สิบบาทแต่เรามีของคือมีของแบบของแถมเป็นตุ๊กตาแกะหรือตุ๊กตากระต่ายเนี่ยแถมกลับไปคนละท่านละหนึ่งตัวด้วยค่ะเป็นของที่เลือกจากบ้านรมย์ลักษ์ค่ะ ก็อยากจะเชิญนะคะนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะคือหนึ่งอำเภอบ้านคาเป็นที่เป็นที่แรกที่บ้านรมย์ลักษ์ได้มาเปิดทำเป็นฟาร์มแกะฟาร์มกระต่ายมีบริการบ้านพัก ก็เราอยากให้ว่าที่นี่เป็นความเป็นธรรมชาตินี่อุดมสมบูรณ์มากสิ่งที่ว่า นักท่องเที่ยวไม่เคยไม่เคยมาไม่เคยเห็นที่ที่แถว อำเภอบ้านคาเนี่ยค่ะมีสิ่งที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวเยอะมากซึ่งนักท่องเที่ยวยังไม่เคยสัมผัสเราอยากให้มาสัมผัสที่นี่เพราะว่าเป็นสิ่งที่ว่าความเป็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
นอกจากการชมฟาร์มแกะแล้วที่นี่ยังมีมุมจำหน่ายของที่ระลึกน่ารักเก๋ไก๋อีกมากมาย ให้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน และหากมีโอกาสผ่านมาเที่ยวที่บ้านรมย์ลักษ์แห่งนี้ อย่าลืมทักทายเจ้าแกะน้อยที่ชื่อเจ้าแจ๋วแหววตัวนี้กันนะคะ จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ไม่แวะไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือการนมัสการพระธาตุเขาน้อยกันก่อนค่ะ ที่นี่วัดป่าพระธาตุเขาน้อย ตั้งอยู่ห่างจากกิ่งอำเภอบ้านคาประมาณ ห้าร้อย เมตร เป็นที่ตั้งของเจดีย์ที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่เทศ เทศรังสี และบนยอดเขาแห่งนี้ยังเป็นจุดชมวิวของเทือกเขาตะนาวศรีที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็ชัดเจนที่สุดค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันกับที่พักที่เป็นส่วนตัวในแบบสวนผึ้งกันค่ะ
T I V C T engine, power shift, E S P, activate sync.
Sink.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus หนึ่งจุดหก ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ล็อกโฮมบูติกเชียงใหม่ พักผ่อนสบายๆเป็นส่วนตัว ในบ้านไม้สไตล์ล็อกโฮมแสนอบอุ่น ไปมาสะดวก ใกล้แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตทุกวันอาทิตย์ ที่ถนนคนเดินประตูท่าแพ ในราคาเป็นกันเอง เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น สำรองจองห้องพักได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สาม สอง หก หก หนึ่ง สี่ ล็อกโฮมบูติกเจียงใหม่ ยินดีต้อนรับเจ้า ต้นน้ำโฮมสเตทวังน้ำเขียว บ้านพักแปลกใหม่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยสีสันสดใส และรูปทรงที่สะดุดตามองเห็นแต่ไกล รอให้คุณมาสัมผัสแล้ววันนี้ ที่ต้นน้ำโฮมสเตทวังน้ำเขียว นครราชสีมา จองห้องพักกดมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สอง แปด สาม แปด
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
สำหรับทริปนี้ที่พักของเราอยู่ไม่ถึงตัวอำเภอสวนผึ้งกันนะคะ ตรงจุดนี้เขาเรียกว่าตลาดชัดป่าหวาย เป็นตลาดและชุมชนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอสวนผึ้ง ทางเข้าให้สังเกตป้ายโครงการเดือนล้อมค่ะ คุณผู้ชมสามารถขับรถตรงเข้ามาตามทางเรื่อยๆ เราก็จะพบกับที่พักของ Privatehome ค่ะ บ้านของ Privatehome จะแบ่งออกเป็นหลังๆ มีหลายขนาด สามารถรองรับได้ตั้งแต่ สองถึงสิบหก ท่าน
Private Home Resort อยู่ตลาดชับป่าหวาย อยู่ก่อนถึงอำเภอสวนผึ้ง บนถนนทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่งสาม อยู่ในโครงการเดือนล้อมรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศภายใน Private Home ก็ร่มรื่นบรรยากาศดีค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีพื้นที่กว้างขวางเหมือนความมีความเป็นส่วนตัวของบ้านแต่ละหลังค่ะ Private Home มีบ้านพักทั้งหมด สิบ หลังค่ะ ก็บ้านพักแต่ละหลังนะคะ จะมีตั้งแต่ บ้านยุโรปหลากหลายสไตล์ ซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนนะคะ มีบ้านพักยุโรปขนาดเล็ก หนึ่ง ห้องนอนไปจนถึง สี่ ห้องนอน ซึ่งแต่ละหลังก็มีความแตกต่างกัน และจุดเด่นที่สำคัญก็คือมี terrace หน้าบ้านขนาดใหญ่กว้างขวาง สามารถทำบาร์บีคิวปิ้งย่าง แล้วก็ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ค่ะ
ชื่อเรียกบ้านแต่ละหลังของรีสอร์ทจะนำหน้าด้วยตัว P ซึ่งก็ย่อมาจาก Private Home นี่แหละค่ะ ทีนี้เราลองมาชมแบบบ้าน พี หนึ่ง กันก่อนเลยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ทรงยุโรป ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนหินและแมกไม้นานาพันธุ์ และหลายต้นเจ้าของก็ลงมือปลูกเองเลยค่ะ แถมยังมีพันไม้ที่หาดูได้ยากอีกหลายชนิดด้วย บ้านพักหลังนี้เหมาะสำหรับมาพักกันเป็นหมู่คณะ เพราะว่าสามารถรองรับได้มากถึง สิบหก ท่าน โดยแบ่งห้องนอนออกเป็น สี่ ห้อง ภายในบ้านต่างระดับจัดสรรให้มีพื้นที่ใช้สอยอย่างครบครัน ห้องนอนทุกห้องนั้นแยกเตียงนอนให้เป็นสัดส่วน และทุกห้องถูกใส่ใจในการตกแต่งทุกรายละเอียดค่ะ ที่สำคัญที่นี่เขาเน้นเรื่องของความสะอาดเป็นที่สุดค่ะ ส่วน พี สี่ เป็นบ้านแบบสไตล์ยุโรปที่ตั้งอยู่กลางสนามหญ้าสีเขียวสด มีระเบียงหน้าบ้านกว้างพร้อมโต๊ะเก้าอี้สำหรับให้คุณได้มานั่งเล่น เป็นบ้านชั้นเดียวประกอบด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น รองรับได้มากถึง หก ท่านเลยทีเดียว ภายในเน้นการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีขาวตัดกับความหวานของผ้าลายดอกในสไตล์วินเทจยังไงล่ะคะ และแอบกุ๊กกิ๊กด้วยตุ๊กตาเหล่านี้ค่ะ Privatehome ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเน้นที่ความเป็นส่วนตัว เหมาะมากสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะมาแบบสองคน หรือมากันเป็นครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ ที่นี่รองรับได้หมดค่ะ ถึงแม้จะเน้นที่พักที่เน้นความเป็นส่วนตัว แต่ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกันนะคะ
ก็กิจกรรมที่รองรับนะคะ สามารถปั่นจักรยานชมวิวไปรอบๆได้ และทาง Privatehome ยังมีรถไฟเล็กที่ที่จะนำพาท่านไปถ่ายรูปชมบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทค่ะ
ชมกิจกรรมกันเพลินๆกันไปแล้ว ทีนี้มาดูบ้านในแบบ สองถึงสาม ท่านกันต่อค่ะ บ้าน พี สาม เหมาะสมมากที่สุด เพราะว่าบ้านหลังนี้หันหน้าออกสู่สนามหญ้า ด้านข้างมีลานสเก็ตบอร์ด ระหว่างบ้านมีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารหรือจะนั่งเล่นก็ได้ แถมยังมีระเบียงด้านบนเอาไว้ชมวิวอีกด้วย บ้านแบบนี้มีสองหลัง หลังแรกสีเหลืองสำหรับสองท่าน มีหนึ่งห้องนอน ภายในห้องนอนวางเตียงนอนสีขาวพร้อมของตกแต่งหวานๆน่ารักน่ารักเลยค่ะ ส่วนบ้านสีฟ้าหลังนี้นอนได้สามท่านค่ะ การตกแต่งภายในก็เน้นที่ความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความกุ๊กกิ๊กเก๋ไก๋เลยล่ะค่ะ ส่วนบ้านแบบ พี เจ็ด ที่ตกแต่งสไตล์หวานๆหลังนี้ก็สำหรับสามท่านเช่นกันค่ะ และบ้านแบบสุดท้ายที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ ก็คือบ้านแบบ พี สอง ค่ะ เป็นบ้านแบบสองห้องนอนที่รองรับได้ถึงห้าท่าน หลังนี้เมื่อคุณผู้ชมเปิดประตูเข้าไป ก็จะพบกับห้องนั่งเล่น แยกห้องนอนออกเป็นสองห้อง เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางเป็นที่สุดเลยค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่สนใจมาเที่ยวอำเภอสวนผึ้ง ก็หน้าฝนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะ เพราะนอกจากเอ่ออากาศจะ ไม่ร้อนแล้วก็บรรยากาศดีต้นไม้สดชื่นแล้ว ก็ยังสามารถมาพักผ่อนได้อย่างสบายๆเหมือนบ้านเราเอง ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิด ก็ช่วงนี้หน้าฝนก็จะลด สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณลูกค้าค่ะ
นี่แหละค่ะ Privatehome ที่พักบรรยากาศแสนสบายและส่วนตัวส่วนตัวในสวนผึ้ง ที่ทางรายการเลือกนำมาฝากคุณผู้ชมกัน มีโอกาสก็รีบจองกันได้เลยนะคะ ในราคาพิเศษค่ะ ส่วนจะพิเศษขนาดไหนสอบถามกันได้เลยนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าเราไปชิมเค้กมะพร้าวของฝากขึ้นชื่อของเมืองราชบุรีกันค่ะ
T I V C T engine, power shift, E S P, activate sync.
Sink.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus หนึ่งจุดหก ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ท่ามกลางธรรมชาติเมืองแปดริ้ว สวนอาหารรุ่งทิพย์ ขอเชิญคุณมาลิ้มลองอาหารป่า อาหารซีฟู้ด เดินชมแปลงผักปลอดสารพิษ สดสะอาด เตรียมเก็บมาปรุงอาหารให้คุณได้ชิม พร้อมห้องคาราโอเกะ และบริการรับจัดเลี้ยง ที่สวนอาหารรุ่งทิพย์ จังหวัดฉะเชิงเทราแวะพักผ่อนกินบรรยากาศ และรับบุญไปพร้อมๆกัน ที่มูลนิธิพุทธคยา อำเภอชะอำ ริมถนนเพชรเกษม จังหวัดเพชรบุรี แวะพักผ่อน แวะที่มูลนิธิพุทธคยา
ร้านคุณสาหร่ายบริการอาหารอร่อยสดสะอาด พร้อมจุดพักรถ และของฝากถูกใจ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยบริการที่รู้ใจนักเดินทาง ลงใต้ครั้งใดอย่าลืมแวะร้านคุณสาหร่ายนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง ห้า
มาถึงราชบุรีกันทั้งทีแล้ว ถ้าไม่พูดถึงเค้กมะพร้าวคงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อของเมืองราชบุรีมากว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียว ทั้งเรื่องของความหอมหวาน นุ่มลิ้น เหมาะมากสำหรับซื้อเป็นของฝากและของที่ระลึก หรือว่าเลือกใช้ตามโอกาสสำคัญสำคัญค่ะ ที่นี่ค่ะ ติ๋มเค้กมะพร้าวอ่อน ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในราชบุรีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าที่นี่เขาทำกันสดๆวันต่อวันเน้นที่วัตถุดิบที่ได้คุณภาพ เพื่อให้ได้เค้กที่อร่อย ที่สำคัญของที่นี่เขาไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ
Love me. What can I do to make you care? What can I say to make you feel this? What can I do to get you there?
เราลองไปฟังที่มาของร้านติ๋มเค้กมะพร้าวกันสักนิดนะคะว่าที่นี่เขามีประวัติความเป็นมากันยังไงบ้าง
จากแรกเริ่มทีเดียวก็คือขายขนมไทยๆทำข้าวต้มมัดขายข้าวต้มมัดขนมกล้วยขนมตาลขนมไส้ฟูขนมชั้นเปียกปูนเปียกออนแล้วก็จะมีหน้าเทศกาลกายศาสตร์ขนมเข่งขนมเทียนเป็นขนมไทยๆอ่ะแล้วจากนั้นก็เลยเป็นคนชอบทานเค้กเค้กเนยนะคะแรกๆเค้กเนยพอเสร็จแล้วก็มีความคิดคือไปไปคือเห็นเห็นว่ามันมีมะพร้าวแล้วบ้านเราก็มีมะพร้าวแล้วก็คิดคือไม่ได้ไปเรียนจากที่ไหนเราจะอาศัยว่าซื้อซื้อหนังสือมาดูบ้างเราก็เลยเอามาผสมผสมสำหรับตัวนี้ขึ้นมาสำหรับเค้กมะพร้าวอ่อนตั้งแต่ปีสองถ้าที่เริ่มทำก็ประมาณสองสี่ค่ะ
ภายในร้านนอกจากจะมีเค้กมะพร้าวอ่อนที่ขึ้นชื่อแล้ว ก็ยังมีสินค้าพื้นบ้านอีกหลายรายการจำหน่ายให้คุณผู้ชมอีกด้วย โดยเฉพาะขนมประเภทเบเกอรี่ที่มีการประยุกต์ให้เข้ากับความเป็นไทย ถูกปากนักท่องเที่ยวอย่างเราๆมากขึ้น มีหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ อย่างขนมที่จะแนะนำกันในวันนี้ ก็มาเริ่มกันที่พระเอกของร้านอย่างเค้กมะพร้าวอ่อนจานนี้ค่ะ
And in a funny way I come.
ความพิเศษคือเรื่องของหนึ่งแช่ตู้เย็นแล้วไม่แข็งสองเวลารับประทานแล้วมันจะหอมใบเตยเพราะเราจะทำคั้นจากใบเตยแท้ๆเลยมันจะทำให้หอมหวานนุ่มไม่หวานมากแต่จะทำให้นุ่มนวลจะนุ่มใบเตยช่วยได้ถ้าใส่ตู้เย็นก็ประมาณ สามถึงสี่ วันแต่มะพร้าวต้องเข้าช่องฟิตไว้นะคะ คือตัวเค้กกล่องเค้กนี่จะอยู่ในตู้เย็นได้ แต่ว่าถ้าเป็นมะพร้าวมะพร้าวต้องใส่ช่องฟรีซไว้ ก็จะมีเค้กวุ้นฟรุตสลัด แล้วก็จะมีเค้กแปดเซียนตัวนี้เหมือนคัพเค้ก แล้วก็จะมีเค้กมะพร้าวอบ แต่มันคนละแบบกับมะพร้าวสดนะคะ จะคนละแบบกัน แล้วก็จะมี สามรสตัวนี้ แล้วก็จะมีฝอยทองตัวนี้อีก ที่คือตัวนี้ก็จะแบบขายดีของที่ร้าน ไล่ๆกันมาจากตัวนี้
ส่วนสินค้าอื่นที่ขึ้นชื่อแล้วขายดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว ก็มีทั้งเค้ก สังขยาเผือก วุ้นมะพร้าว วุ้นสายรุ้ง เค้กวุ้นฟรุตสลัด เค้กฝอยทอง แล้วก็ชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันเจ๊ติ๋มขยายสาขาร้านถึงสามสาขาด้วยกันเลยนะคะ อย่างสาขาที่ร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายของฝากร้านสุดท้ายของเมืองราชบุรี นักท่องเที่ยวที่กลับจากสวนผึ้งก็พลาดกันไม่ได้นะคะ
สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to North of
สามสาขาค่ะ สาขาหนึ่งคือในเจ็ดเสมียนเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับตลาด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียน และสาขาสองก็คือท่ามะขาม สาขาสามคือตรงนี้บางลาน ถ้าออกจากสวนผึ้งมาก็คือเข้าต้องต้องเข้าราชบุรีแล้วมุ่งหน้ามาทางจังหวัดนครปฐมนะคะ ไม่ไปพระรามสอง ถ้าไปพระรามสองจะไม่ผ่านร้านเรา แต่ถ้าหากว่ามุ่งหน้าที่จะกลับทางผ่านนครปฐมยังไงก็ต้องผ่านร้านเรา จะสะดวกแล้วเห็นง่ายมาก ก็ขอเชิญ ไปเที่ยวสวนผึ้งมาแล้วก็ขอเชิญชวนมาแวะที่ร้านติ๋มเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็ยังมีที่เที่ยวไหนจะได้ดูถ้ำค้างคาวด้วยค้างคาวร้อยล้าน เสร็จแล้วถ้าหากว่าไปทางดำเนิน ไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็สามารถแวะผ่านเข้ามาทางที่ร้านได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็ขอขอเชิญชวนนะคะ เวลากลับจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แวะมาที่ร้าน สักนิดนึงก็ชื่นใจแล้วค่ะ
ชัยภูมิภูเขียวแก่งคลอ นั่นแหละเนอบ้านฉันนี่เอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะการท่องเที่ยวแบบ one day trip หรือจะเลือกพักสักคืนเพื่อให้เต็มอิ่มกับอรรถรสและของอร่อยของเมืองราชบุรี คุณผู้ชมที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนขนมไทยฝีมือคนไทยกันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Focus Thailand กันแล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้ากับรีวิวออนแอร์ที่เที่ยวไทย คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจพักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการได้นำเสนอออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถเข้าไปจองในราคาพิเศษกว่าใครๆเลยนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท focusthailand ดอท เน็ต หรือเลือกชมรายการย้อนหลังกดไลค์ให้คลิปที่คุณชื่นชอบได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช focusthailand ค่ะ พบกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อันดามันพีพีลันตา เกาะพะงันเรามามี full moon party เมืองตราดมีเกาะช้างและเกาะหมาก เกาะกูดนั้นสุดแดนบูรพา สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand.